สวัสดีครับ วิดีโอแรกนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ รูปแบบคำสั่งนะครับ หรือ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Compiler นะครับ ที่เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษา C Sharp นะครับผม ซึ่งไม่มีอะไรมากครับ วันนี้จะยังไม่ได้สอนการเขียนโค้ดใดๆนะครับ ซึ่งจะอธิบายเกี่ยวกับโค้ดเบื้องต้นเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หรือเวลาเราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาในการเขียนโปรแกรมนะครับผม ซึ่งโปรแกรม Compiler ที่เราจะใช้เนี่ย ชื่อว่า Visual Studio 2008 นะครับ หรือที่เราจะดาวน์โหลดกันในเว็บของ Microsoft นะครับ ซึ่งจะเป็น โปรแกรม Freeware นะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีนะครับ ไว้ในกรณีศึกษานะครับผม ส่วนโปรแกรม Visual Studio 2008 เนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้จาก เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ ซึ่งโอ๊คได้ลิงก์ไว้ให้ในบล็อกของโอ๊คเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครที่หาไม่เจอจะอยู่ในแท็บ ด้านขวามือนะครับ ในบทเรียนภาษา C Sharp พื้นฐานตรงนี้นะครับผม ลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลิงก์จะอยู่ในบทความของ Prepare for C Sharp Language Learning นะครับ ลิงก์จะอยู่ในบทความ ที่มีข้อความดังนี้นะครับ Download Visual C Sharp 2008 Express Edition นะครับผม ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เราใช้งานได้ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับผม สมมุติว่าเราได้ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนจะไม่ยุ่งยากครับ ให้เพื่อนๆลองดาวน์โหลดไป ลงดูแล้วกันนะครับผม จะขอข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับ พอเราลงเสร็จแล้วให้เราเรียกโปรแกรมขึ้นมา จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ครับผม นะครับ ซึ่งข้อความVisual Studio Team System 2008 เนี่ย ของเพื่อนๆจะไม่ได้เป็นดังนี้นะครับ แต่จะเป็นVisual C Sharp Express Edition 2008 นะครับ ถึงไม่เหมือนกันแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ ให้เรามาดูตรงข้อความ create ครับ นะครับ ในบรรทัดเดียวกันเนี่ยให้คลิกที่ Project นะครับ เราจะขึ้นหน้าต่าง New Project ขึ้นมานะครับผม ในช่องของ Project Type เนี่ยให้เราเลือกไปที่Visual C Sharp นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Windows แล้วเลือกไปที่ Console Application นะครับ ซึ่งจะเป็น โปรแกรมรูปแบบของโปรแกรมที่เราจะเขียนกันนะครับ ในรูปแบบของ Console ในช่อง Name นะครับ ให้เราใส่คำว่า test นะครับ กดโอเคครับผม พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะมีโค้ดบางส่วน ที่โปรแกรมได้ทำการเขียนขึ้นมานะครับ ให้เรา เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนโค้ดจริงๆของเราลงไปนะครับ ซึ่งเรามาดูส่วนประกอบของโค้ดเบื้องต้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการเรียกใช้ namespace ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ใช้คำว่า using และตามด้วยชื่อของ namespace นะครับ ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่ตรงนี้เป็นชื่อของ namespace system นะครับผม เรามาดูส่วนล่างครับ ส่วนที่2นะครับ จะเป็นส่วนของ โปรแกรมหลักของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของ namespace นะครับ แล้วก็ ลงมาเป็น class นะครับ ใน class จะประกอบไปด้วยmethod main นะครับ ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปว่ามันคืออะไรนะครับคำว่า method นะครับ แต่ method main เนี่ยจะเป็น ส่วนของโปรแกรมหลักของเราเลยนะครับ โปรแกรมหลักของเราจะทำงานที่ method ตรงนี้นะครับผม นี่คือ method โปรแกรมหลักนะครับ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีส่วนการเรียกใช้ namespace แล้วก็ส่วนของโปรแกรมของเรานะครับผม ก็จะขออธิบายเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมในโอกาสหน้าต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ติดตามดูกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ